ขึ้นสูงสูงลงซาซาตกไกลๆได้หลายๆขอให้ทีมงานแสนศิริจงโชคดี
3 2 1ไป
ไปลูกไป
ลี่เลย
ชุดใหม่นะจ๊ะชุดใหม่ ล่างไป เมื่อวานนี่เดางับงับไปจุดที่น้ำกะทิเมื่อวานนี่เดางับงับมันได้450นะครับ ล่างงามงาม
ไป โยกสมัยจอยโยก
งามปานนั่นละ
บอกง่ายไว้จอยนี่
ตีลังกาวึบวับ
บอกเลข
บอกเลข06กับ09
ฝาหัวแก้มเปิด
ไล่ทำไทย
เป็นเชิงอยากดันตัวแน่นะครับ เป็นงานนะครับให้ความสนใจด้วยแถวๆทั้งหลังกองหน่วยการนะครับ แถวๆกองหน่วยการนะครับ บ่เก็บสตี้ นี่การว่ามันเบาไปได้ตกถือกับบ่เก็บดอกเพิ่นว่าหางตีดินตับๆแหลกกันเพิ่นเท่ได้ถือกัน
หลังกองด้วยการนะครับ เป็นพักบังไฟ เป็นพักบังไฟนี่แหละเป็นที่หมายนะครับ
410 คะแนนผ่านไป บายใจบายใจ
พี่น้องกำเต้นบังไฟเด้อกำปลายอยู่ข้าฟังทั้งนั้นนะครับ
ชุดไม่บายใจชุดไม่บายใจ
ขออภัยขออภัยขออภัย
แฮม430 คะแนน